เพราะว่านี่จะเป็นขึ้นงานโครงหลังคา หรือว่ามุง เพิ่นกบไม้ให้แล้วพุ่นบ่พอเพิ่นจังเริ่ม
ว่าสิขึ้นมื้อนี้แหล้ว
นี่โอ้ เป็นต้นไม้เบิดเลยทุกคนเลยโอ้ เนาะ แล้วกลมาปลูกมื้อใดเด้เมื่อวานนี่บ่ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อ้าวมื้อนี้เนาะเปิดภาพขึ้นมาก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะพบพ้อกันอยู่ที่บ้านสาวแต๋วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยอ้าวก่อนอื่นมื้อนี้พี่น้องเนาะสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมบรรยากาศในวัดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อสร้างเพิ่นมากบไม้คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยโดย พี่น้องเอ้ยเนาะเราไม้แอดๆอยู่ป้าเจ้าทางพ่อสร้างเฮา กบไม้ เพิ่นก็ใส่แว่นอย่างเท่เลยเนาะพี่น้องทางพ่อสร้างเฮา สองคนกบทุกคนเลยเนาะ ก็แล้วไวเด้อันนี้ ไม้ที่ว่าเพิ่นกบก็ไวเติบเด้เนาะโอ้ ไม้มีแต่อันงามๆทุกคนเลย เนาะ งามแฮงอีหลีไม้นี่ สบายดีเด้อทางพ่อสร้างเฮา
สบายดี
<laughs> กบมื้อนี้ก็จักว่าแล้วไปจักนี่ทุกคนเลยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นกบเมื่อวานมื้อเดียวนั่นก็ไวซ้ำ โอ้ทางพ่อสร้างเฮาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลยทางพุ่นเนาะ สบายดีเด้อทางนี้เด้อโดยสบายดีทางพ่อสร้างเฮา มาบัดนี้ ผลอัน ลิ้นกบบ่ฮึแม่นบ่
ลิ้นกบหรือแขวกบไปก็บ่รู้
ใบกบ
<laughs> ใบกบเนาะ
ลิ้นกบติ
คือเนาะข้อยเอิ้นว่าเขียวกบอยู่นี่ไปเบิ่งก่อสร้างเพิ่นนั้นว่าผลเขียวกบก่อนก่อสร้าง ใบกบเนาะ
มาเฮ็ดนำกันจักคนพอรอบนี้น่ะ
7 8พุ่นแหละ
ปาโธ่หลายคนอีหลีใส่เนาะ
เพิ่นอยากแล้วไวเพิ่นว่าเนาะ
ขึ้นหลังคามุงหยังเรียบร้อยบ่น่ะพ่อ
คำมันมีก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ถามเพิ่น
อ้าวตอนนี้หั่น
เบิ่งบ่เตียงมาแล้วเพิ่นว่ามีเนี่ยมุง
เออ
แต่ว่าเพื่อขึ้นข้อยว่าเพื่อขึ้นคือไว้ก็คือสิหลายมื้ออยู่เนาะมันบ่ได้ง่ายคือเรือนเดะ
เออ
การที่เฮ็ดหัวแจก
หัวแจนี่เพิ่นสิแบบ คล้ายๆคือทรงกรุ๊ปเนาะ
อืม
ตรงปุ๊บแล้วก็สิเอนเนาะส่วนหลายนั่นเด้มันบ่คืออันนี้นะอันนี้คือตินี่เนาะ
แม่ เออ
เรือนของยาคูว่าซั่นซะ
มาตอนเพิ่นก่อเพิ่นหยังนี่ก็สิ
พ่อนี่เคย
หาแน่นบ่บ่สร้าง ชาวบ้านมาช่วยคือกับโรงเรียนบ่
เออ
คือว่าเป็นรวม
ซอยแล้วตัวก่อนะ
คือพอสร้างค่าแรงเพิ่นก็ต่างหาเพิ่นว่า20
อืม
ล้านแต่ว่าถ้าในราคาเต็มน่ะแม่น60 ล้านคันคือว่าสร้างเพิ่นอยากได้นะ
อืม
แต่ว่าอันนี้แบบว่าต่างขอเหือขอแรงหรือว่าเอาบุญนำกันหั้นน่ะ
โดย โดยช่วยกันเนาะ
ชาวบ้าน
ซอยกัน
20 ล้าน
เออ
ถ้าว่าราคาเต็มนี่ประมาณ60ปลายล้านทางพ่อเพิ่นบอกแบบว่าทาง
สาธุ
ก่อสร้างทางทีมอื่นหั้นน่ะ
เออบ้านอื่นเขายังได้60ปลายพุ่นแล้ว
เราก็ แต่อันนี้แบบว่าต่าง
เออ
ว่าแล้วเบิดบ่
แค่
อันนี้บ้านตัวเองเนาะ
ชาวล้าน
เออแล้วมัดทั้งมุงหั่นแหล้ว
อืม
ต่างหาแน่เนาะคันว่าแม่นอยู่ว่าเอาบุญนำกันคันว่าสิบ่ให้ค่าเหือค่าแรงบัด
โดย
ผู้เป็นช่างว่าสิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทำมาหากินไสได้ล่ะบัดเนาะ
อืม
อืม
ต้องเอาแน่
เด้อ ทางพ่อสร้างบ่แม่นงานแรกซ้ำประจักษ์ที่ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับอัน ศาลาโรงธรรมหรือว่าหัวแจกเฮานี่บ่พ่อ
เจ้างานแรกเลย
งานแรก <laughs> เออมงงานแรกหรือว่าขึ้นงานแรก
แต่ว่าถ้าช่างบ่เก่งนี่เพิ่นก็อยากย้านแหน่ได้เฮ็ดหัวแจกนี่มันยากเพิ่นว่า
ครับ
อืม
อืม
เวลาขึ้นไปมุงหลังคาเนาะ
มันถ้าบ่ อันน่ะศาลาผัดบ่คืออันน่ะบ่คือเรือนเนาะเรือนบัด มุงง่ายเลยเด้เรือน
เรือนมันง่ายเนาะเป็นเรือนแบบนี้เนาะ
เงินชั้นเดียวนี่ชอบ
บัดนี้โลดเนาะจักซอกแหลกจักนั่นอันนั้นเออหลายชั้นหลายเลิบ
ชอบสั้นเลย
หลายซอกหลายแซกได้หัวแจกเนาะอื
ถ้าตอนพ่อข้อยเฮ็ดนี่โอ้ยยาก
ม
หาใบกก
เฮ็ดหัวแจก
บ่
ใส่
มันบ่คือเฮ็ดเรือน
อืม มีแต่ว่ามาลุ้นนำกันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น สามัคคีลูกบ้านคือเก่าติพ่อ มาเฮ็ดซอยติบ่
แต่ว่า
บ่เขาบ่ได้มาซอยเด้อ
โอ้บ่ได้มามีแต่จ้างทางพ่อสร้างโดยตรงเลย
อืม
เนาะเออ เพราะว่านี่จะเป็นขึ้นงานโครงหลังคา หรือว่ามุง เพิ่นกบไม้ให้แล้วพุ่นบ่พอเพิ่นจังเริ่ม
ว่าสิขึ้นมื้อนี้แล้ว
โอ
ผู้ขึ้นก็ขึ้นแล้ว
้
แบบว่าแบ่งกันผู้กบไม้
ขึ้นมานี่เลย
แบ่งกัน
ก็สิมีมันมี8คนในสร้าง7-8 คนนี่ก็
ป๊าดโต
เขายังผูกแขนอยู่
ผู้กบ
มีงานหยังอะนะพ่อ
ผูกแขนผู้ก็ตกโรงเรียนมื้อนั้นนั่นแหล้ะ
โอ นายบ้าน
โอ
ในบ้าน
้ผัวในบ้าน
หัวนายบ้าน
ตัวในบ้าน
อืมแล้วเป็นแนวใดซั้นน่ะพ่อไคแน่น่ะบ่
ใครแล้วเราก็สิมาเฮ็ดนำกันนี่แหละ
ป๊
โอ้
โอ้แข็งแรงบ่
าดโต อืม
คือว่ากระดูกหักว่าซั่น
บ่ได้หา
เพิ่นก็ใจบุญเนาะเซาปึ๊บก็มาอีกโอ้ยเนาะ
เออ
เราก็สิมาเฮ็ดนี่กันเนี่ย
โดย
มาอยู่ตาราง
ปันกันขึ้นเนาะขึ้น 3 อยู่ตาราง 3
จับไม้ซอยกัน
อืม
เพื่อสิยื่นไม้ยื่นหยัง หลายคนเนาะก็สิมาท่ากันกบไม้เบิดมื้อก็บ่นั่นต้องปันกันเฮ็ดคือว่าแหล้วเนาะพ่อเนาะ
เออคันว่าสิอยู่กบมันคู่คนอยู่นำกัน
ถือว่า
ก็บ่แล้วคือกันนั่นแหละ ผู้ขึ้นขึ้นผู้กบกบไม่ใช่
เออ แบ่งเวียกกันไปเนาะอืมถือว่าเรื่อง อันนี้เรานี่ก็คือสิยังหลายอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ เป็นอันวัตถุอุปกรณ์เราพี่น้องเอ้ย อืมถือว่าหลังใหญ่เติบเดะเนาะทางอันน่ะหัวแจกเพิ่นนี่ก็ทุกคนเลย หลังบักใหญ่ เท่าใดคูณเท่าใดเด้นี่พ่อคือหลังใหญ่แท้
จัก บ่ได้เฮ็ดนำเขาเด้อ
โอ้
ก็ว่าเช้า
บ่แม่นห้อง4คูณ4พู้นบ่คือใหญ่แท้เนาะ
โอ้คุณแล้ว
อืม
มาเบิ่งทาง
บักกว้าง
สร้างเพิ่น กบไม้
ตอนนี้เพิ่นก็สิพากัน
มี ไม้เพิ่นก็ฟ้าให้
เริ่มลงมือ เฮ็ดทางหัวแจกเรา เพิ่นตีราคารวมหรือว่าราคาเหมานี่ก็ถือว่าป๊าดทุกคนเลยเนาะ สมมาพาควรเติบอยู่แพงหลายเติบ อืม ทางพ่อสร้างเราก็8คนเนาะถือว่าหลายเติบ นี่ไม้ก็ถือว่าเพิ่นกบเรียบร้อยก็ถือว่าป๊างามแรงพี่น้องเนาะไม้นี่ถือว่างาม ค่ะมื้อนี้เพิ่นมัดแขน นายบ้าน บ่แม่นนายบ้านเนาะผัวนายบ้าน ก็ ออกมาช้าแหน่ทุกคนเลย พอสร้างเรานี่คือเฮ็ดเท่แท้เด้เนาะโอ้ใส่วงใส่แว่น คือว่าแหละพี่น้องคันบ่ใส่แว่นก็ย้านขี้ฝุ่นมันถึกเข้าตาเนาะ
เขาตา
อืม
บ้านของไทยก็มาอยู่นี่ประจำเลยเนาะมาต่อคิวกับื
อ ม
สร้างบ้านดงลูกยาง ทางพ่อสร้างพี่น้อง
เพื่อไม้ก็กบสิแล้วแล้วทุกคนเลยเนาะ
กบเนาะ
อ๋อตะ
สบายใจพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเฮ็ดเพิ่นนี่ถูกต้องแล้วเนาะ เพราะว่า กบไม้ต้องใส่แว่นเนาะ ย้านฝุ่นปลิวเข้าตา
<chuckles> อืม
มันบัดสิลมๆแหน่
อืม โอ้กะใส่ตีนรถไถเนาะ
แสดงว่าทางพ่อนี่ก็มาเช้าเติบแล้วนี่เนาะ คือจักเบิดพู้นน่ะ
อืมมื้อนี้ก็อยากแล้วแหล้ว รอบๆวัดก็ฮั้วแคเฮาก็ยังเป็นไม้ตอกขอกตาอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่า แบบวัดอยู่บ้านนอกบ้านหยังเฮาก็คือว่าแหละ ก็บ่ได้อัน หยังหลายเนาะ อืม อืม ขี้เลื่อยข้าง พาพี่น้องเดี๋ยวย่างเข้ามาเบิ่งทางเรือนสาวแต๋วเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะคือมิดอิ่มซิม กินมิดสมินกินซำม้อยแท้เด้อันนี้เนาะ ทางแม่สร้างเพิ่นยังบ่ทันได้มาบ่หรือว่าแนวใดเด้ทุกคนเลยเนาะเห็นเมื่อวานนี้หั้นว่ารออันนั้นว่าซั่น รอทางสาวบุญเพิ่นมาเนาะ หรือว่าย้านบ่ทันได้มาป๊าดโธ่ มาบัดนี้ เป็นต้นไม้เบิดเลยทุกคนเลยโอ้ว้า เนาะ แล้วกลมาปลูกมื้อใดเด้เมื่อวานนี้บ่ อืม กลมาพร้อมออกดอกเลยเนาะ ป๊าดโธ่ ใครอยู่ยามมื้อเช้ามันรับร่มกะ มันสิบ่อันนั้นปานใดพุ่นเนาะป๊าดผู้พี่น้องทางพุ่นกะเนาะ ต้นไม้ต้นตอกขอกตามาบัดนี้เต็มข้างหัวข้างแคบัดนี้ โอ้ทางสาวแต๋วเพิ่น ทางเฮือนทางนี้ก็ ยังคือเก่าทุกคนเลยเนาะเพราะว่าแม่สร้างยังบ่ทันได้มา เพราะว่าตอนนี้หันยัง ลงสีจริง ข้างในเนาะเป็นสีขาวเพราะว่า เมื่อวานนี้ทางแม่สร้างเพิ่นเก็บรายละเอียดไปแล้วเมื่อวานนี้ หรือว่าถือว่าแล้วเนาะเมื่อวานนี้เก็บอันงานโป้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อทางสาวมุกดาว่าผิด เก็บ รอยร้าวพวกเก็บอันนี้แหละ เก็บรอยผ่ารอยหยังเนาะที่ว่ามันแตกมันร้าวแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแต่ลงสีบัดนี้ทุกคนถือว่าข้างนอกเรานี่ก็ ลงเรียบร้อยแล้วเนาะ ถือว่าเก็บรายละเอียดหยังก็แล้วแล้ว เหลือแต่ งานตัดขอบ เอวทุกคนเลย ตอนนี้ก็ยังรอแต่คำสั่ง หรือว่ารอทางเพิ่นมาก่อนเนาะ ทางสาวแต๋วเราบ่ฮู้ว่าอยู่หรือบ่เนาะพี่น้องมิดซำมิด มิดซำม้อยเนาะเห็นแต่เปิดประตูอาซาไว้ ถ้าเพิ่นกล ต้นไม้ต้นตอกเอาน้ำนี่ได้นี่ทุกคนเลย เนาะ ต้นหมอกหมอกม่วงๆเนาะ อันนี้คันออกดอกดานี่ก็ขายก็ถือว่า อันนี้อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าดอกละเฮืองนี่ก็ โลหนึ่งตั้งว่า 50,000 เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่เทศกาล งานดองมัดแขนสู่ขวัญเนาะ ทางน้องทองใสเพิ่นก็สิปรับข้างดินบ่เนาะ ข้างดินเฮือน น้อง น้ำฝนเพิ่น เพิ่นสิปรับให้มันเพียงเนาะเพราะว่าดินทางน้องเพิ่นปรับนี่ก็ถือว่าป้า คักปานหยังบัดนี้ทุกคนเลย เนาะ หน้าดงหน้าเดินก็งามเนาะ เพียงกันคักปานหยัง เดี๋ยวมาหาทางนี้ก่อน โอ้ไปไสเด้บาดนี้เนาะ แจ๊ะแจ๊ะไปเลย <laughs> ป้าสิไปดินมาขี้หินบาดนี้ โอ้ทางนอกทางซ้ายสบายดีคือเห็นยกล้อยกแคพวกหาขุดขี้ดินสิ
ผ่อนนะผ่อนก่อน
โอ้ขุดดินไปไสหะเนาะ
ใช่มันแหละมันต่ำ
โอ้ไปถมป
โดย ทางมัน
รับที่
โดย
ขุดเอาดินโพนบ่
โดย
โอ
โพน้ แล้วสุดมัน
เออๆพอเดียวมาคือเห็นสุก กุนกินกุนกินอยู่ทุกคน
นางพรกินน้ำ <laughs> จะได้ต่อยไม่ได้แดดครับ
บ่ โอ้ ถือว่าทั้งลงทั้งล่างนี่ปั๊บนี่ถือว่าอยากแล้วแล้วแม่นบ่น้อง
โดย
อื
ป้าแต่ข้างเดียวเนาะบางเบื้องนั้นทั้งเฮือนแต้วนั่นแหละ
ม โอ้ถือว่า ใกล้อยากแล้วแล้วเบิ่งกี้นี่เนาะมีแต่ว่าเอาไปบ่นั่นแล้วก็ปรับสระดินให้มันเพียง
โดย
อืมคักแล้วทองใสเอ้ยบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปกัน อ้าโตะ
เป็นคน
เป็นสะอาดงามตาคักปานหยัง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนทุกคนเลย ถือว่าดุนะพี่น้องเนาะน้องทองใสเพิ่นนี่ก็เฮ็ดจักหยังกระมุกกระมุมสว่าคนอยากได้อยากมี
วันนี้แข้งเกิดแล้ววัน
ป้าจกบ่นี่ฮะ ด้ามมันบ่มีบ่หรือจั่งใดนี่
เอาจกจานในกดเต้าอยู่หน้าเนี่ยแล้วเขามานำ
โอ้จกขอดเตา
เด้อ
บ่แม่นจกขอดมันบ่
ว่าท้องชัย
เด้อสวัสดีเด้
สบายดีเด้อสบาย
เลย
อสวัสดี
ว่าท้องชัยเด้อ
โดย <laughs> สบายดี
แล้วมาขุดเอาโพนไปใส่บ่ได้บ่บัด
ก็ตาม
ถมดิน อืมน่าขอยว่าสะออนแต่ดาวดุนี่แหน่เขาว่าอยากได้อยากมีอีหลีดอ เฮ็ดเนาะจักอิหยัง
นี่คนแหละเขาไม่เต้าเลย
โอ้อันนี้หาสิเฮ็ดเตา
บ่คนนี่แหละเดี๋ยวเขาเอาออกมันหน้าเบิ่งเต้าอีกนี่
เบิ่งแหน่เจ้า
โอ้ คนอันนี้แล้วออกไปหน้าไปเบิ่งเตา
อัดแล้ว ว่าจะจกตอนแรง
เอ
ถ่านแล้วอีก
อ
อ้าโธ่สุดยอด
เพิ่นเป็นคนอยากเว้าไวแหน่คันว่าบ่นั่นก็บ่ค่อย
ว่าจะ
ฟังบ่ทัน
มันถ้ามันเย็นเนี่ยจกตอนแรงนี่เต้า
อ
ถ้ามันืเย็นเนี่ยสิจุกตอนแรกเผา
ม
เออ
ได้จักมื้อแล้วแหละ
อืม
อัด บ้าน
อันเมื่อวานนี้
อืม
จูนไม่ซื่นจูน
อืม เฮ็ดขายบ่น้องหรือว่าเฮ็ดดัง
แต่ก่อนเคยขายแล้วนี่ก็สิดังเอามาใส่เฮือนแน่ดัง
เอา
แต่ในร้านสอบก็สิขายออกแน่
เออ <laughs> พอได้เงินซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย
สอบเท่าใดทานอยู่พี่
นี่ก็ได้ขายหึงเลยจักเลยบ่เศร้าหาบ่เลยเศร้าพันนะ
อืม
สอบเดือนหน่อย
อืมๆๆ
แต่ก่อนนั้นมันนั่น30คนนั้นแต่ก่อนเขา30เลย
โอ
นี่จัง้ได้มันลงหน้าพ้นนี่แพงหน้าพ้น
โอ้
คันคือว่าภูมิไม้ยังว่าเฮ็ดไว้เนาะ เฮ็ดไว้ขายยามฝน
อืม
ก็ บ่ไหวดอกน้ำขายยามพ้นอะไรกันแล้วขายแล้วขายตอนเลยนี่กะ
<laughs>
เฮ็ดได้เลยขายโลด
เห็นแล้วแล้วก็ขายเลยเนาะคอร์สสูงสุดได้เทื่อเท่าใดซะน้อง
แต่ก่อนเฮ็ดเต้าแต่ก่อนนั้น ที่ก็10 ปลาย20สิกะเฮ็ดตัวนี้จังได๋ตัวนี้เฮ็ดเต้าใหม่เจ้าเอาเจ้าโพนเอา
โอ้หลายๆอยู่เดะเนาะ อืม บ่ โอ้คือว่าเก่งเฮ็ดผู้เดียวเจ้าบ่
เจ้าโพนเอาใช่บ่ ฮะ
เฮ็ดผู้เดียวเจ้านี่ อ๋อเก่งในสว่างนี่เนาะ เก่งอีหลี
ใส่
ผู้ชาย
ควัน
สมเป็นลูกผู้ชายดีเนาะ
อืม
กลางคืนก็ไปหาก้านอีกเพิ่นก็ได้แต่เก่าจักได้ตอนนี้ไปหาก้านอยู่บ่
คนอยากได้อยากมีอยากกินอยากอยู่อีกเนาะ
ตอนนี้บ่ค่อยไปกัน
อืม
ถ้าอยู่หน้าแถวหน้ายังสิไปก้านแล้ว
อืมโหสมว่าคนดูคนมามื้อแหน่มากระทุนนิบแอวหนึ่งสว่าง ดีแต่บ่มีผักผ้านะ <laughs> คันมีอันผักผ้านิดแอวนั่นโอ้ครบสูตรแล้วเด้นี่
นี่เอาดอกงามนะอันนี้เรียก
โหลูก บ่ อืม
คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีอันเพิ่นซื้อโคมมาให้ได้ซั่นเนาะ
<laughs>
แม่น้อยบ่เพิ่นซื้อโคมมาให้น่ะยังอยู่บ่
ใช่ไหม
เอ้าคือว่าโคมเยืองหั้นใด
โดยไม่น้อยคือ
โอ้
อ
ยังเหื
ม
ให้เพิ่นเห็น
ลือโค
ยันว่าเบิดบอกเบิดแบต
บ่ อืม
เพิ่นเฮ็ดไปหากินดีเด้
อันนี้ก็เราถางจนเป็นเนาะตะกี้หก พี่น้องเอ้ยอันนี้ จนเป็นเบิดบัดนี้ โอ้ เป็นเครื่องผูกของพังเบิด
ปลาเป้านั่นก็จนแม่นหลายเนาะถ้าว่าผู้ใดอันมีลูกน้อย
ทางหลังนี่ก็เป็นดินของพ่อเฒ่าเจ้าบ่
ด้วย
โอ้ดินเพิ่น
แม่นเบิด แต่ข้าวเรียนไปโรงเรียน
ว้าทางข้างนี่ก็แม่นบ่ทางข้างนี่ก็
บ่เฒ่าเตี้ยนี่นะ
แม่นนะ
โอ้หลายนี่เนาะดินนะ
และแต่หัวอันนี้แต่หัวโรงเรียนนั่นเราไปเลยเลย
โอ้โต
สมพอจังท้องใส่บ่เถียงเมียดอกบัดนี้บ่เฒ่ามีมูลไว้หลายมูลขอด
<laughs>
เอาก็เป็น <laughs> พวกกับพวกส่วนกับส่วนเท้าอะไรกัน
มูลกับของเพิ่นเมีย
ว่าสิไปไส
อ้าวใช่กะอันนี้ลูก ลูกคนน้องไอ้ลูกเท้า
ฉันสิ
แต่
เออ
ปลูกเรือนปลูกหลาน
มันเป็นเท้าชื่อ ลูกหลานชื่อ
หลานซื่อๆเราอะบ่แม่นลูกเราอะก็มีสิทธิ์ส่ำลูกเพิ่นแหล้วเพราะว่าเป็น
เฮือนพ่อเฒ่าเตี้ยนี่นะวะพ่อเฒ่าเตี้ยแล้วก็บ่ได้มีลูกมีหลานแม่นติ
อันนี้เนาะ
แต่นี่นะ
อืม
พ่อเฒ่าผู้เพิ่นเสียนั่นบ่หรือว่าพ่อเฒ่าเตี้ย
เด้อ
บ่ผู้สาวก็ตัวเลี้ยงคนก็เสียแล้วก็ผู้สาว
ผู้ว่าที่ดินนี่นะเจ้าของที่ดินนี่นะ
ไม่ได้เฮือนสาวสูงนะ
นี่นะ
บ่แม่นว่าพ่อเฒ่าอันที่อยู่ในเฮือนนี่ บ่แม่นบ่ เออ
เราเฮือนก็อยู่พุ่นเฮือนข้างนอกนี่
บ่
แล้วก็ผู้สาวคนนึงนั่นน้องของพ่อของชะพลนี่น้องแต่ว่าเสียแล้ว
โอ้ซั่นบ่
เนาะ
ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันคือว่าพ่อสาวฝนมาหาฉันบ่มื้อนะ
อืมอือๆ
พอเพิ่นมาก็อยู่พุ่น
พ่อแท้นะ
คนนึง
พ่อแท้บ่นั่นน่ะ
พ่อแท้นั่น
อันนั้นน่ะพ่อแท้บ่น่ะ
โดยพ่อแท้
เออ
พ่อแท้อยู่เราก็อยู่ คนแล้วอยู่หน้าโคกคนเราขอยเขามาเนาะ
อืมอือๆ
แต่บางทีก็ไปเฮ็ดเต้ากับเราอยู่ตอนนั้นนอน
โอ้เพิ่น อยู่กับเมียเพิ่นอยู่พุ่นบ่
โดยก็ว่า
เมียใหม่เพิ่นบ่
ไม่เก่านะ
เออแม่ของน้องน้ำฝนนี่บ่
แม่น
โดย
เออซั่นบ่
แต่ว่าแม่เฒ่าว่าสาวน้ำฝนเพิ่นมาเลี้ยง
โอ
โดย้
โอ้ๆๆโดยๆอาๆซะโอเคซะพี่น้อง
นี่ก็ถามกันนี่ก็บ่ฮู้จักนั่งจังไรนี่นะถามเมีย
หลายพ่อเฒ่าเนาะ
อืมๆ
เพิ่นแหน่
เออๆๆบ่ติเพิ่นเนาะ
จักข้าวซื่อ
โดย โอเคซะท้องสายเอ้ยเดี๋ยวให้ทางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อน้องเด้อโดยี
โดย โอ้สบายด
สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ก็ ถ่ายภาพรวมๆคร่าวๆให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเด้อขอขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี